ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องโชว์ใต้นะครับโชว์ใต้ Channel โดยผมอาจารย์เดิมนะครับ วันนี้ก็นำเสนอคลิปคุณภาพอีกหนึ่งคลิปนะครับ ชื่อว่าปากพนังนะครับ ในโอกาสที่ได้เดินทางไปปากพนังนะครับ เราก็ ไป ถ่ายมาเล็กๆน้อยๆนะครับไปเดินสำรวจตลาดมาครับ แต่นี่เรือสองลำนี้ไหมครับ ก็จอดทิ้งไว้เป็นสิบสิบปีแล้วครับ ก็ค่อนข้างจะนี่กันครับตรงนี้กันจอดทิ้งไว้กลายกลายเป็นถ้าเป็นบ้านก็บ้านร้างครับนี่ก็เรือร้างนะครับ ครับก็ลาดเย็นนะครับนี่ก็บรรยากาศลาดเย็น ต่อใต้ช่วงเย็นเลยครับ แม่ค้าเก็บของมาดีครับ ไม้คนถือไม้คนใกล้ เราไปกว้างแม่ค้าพูดกันทั้งนิดเดียวครับมีสัมผัสแม่ค้าไว้ด้วยนะครับ ริมแม่น้ำปากพนัง ใกล้ไม่ออกเลยนะ
ใช่ไม่ออกเลย
คนก็ไม่ค่อยเดินนะ
เหรอ เขาเปิดถ่ายมากันเนาะ
อ๋อ
เปิดถ่ายวันหนึ่งไร่แฮะมันต้อง ก็ ก็ว่าคนที่มามาเดือนก็มาลาดนั้นก็จำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นนั้น
อืม
ก็รถก็ค่ายตึงหน้าบ้าน
อืม
ตึงเปิดถ่ายกันทุกวัน ตึงก็มาดูไรแล้ว แล้วนอกจากว่าเขาจำเป็นจริงๆก็มา ก็มาตุระอื่น ตึงค่ายคนในตีในลาดมันค่ายยาก
เมื่อก่อนคึกคักเป็นท่าเรืออยู่กันนะนะ
นั่นแน่นอน
แต่แรกเรือเวลาก็ไปเจียนไปได้ลงนี่ไปนะ
นี่เปทาหน้าท่าเรือ เอ่อ เรืออ้วนลากเรือบางใส่อยู่นี่ไปนะ
เจ็บอยู่เรือกันเท่าจบเท่าจังนะ
อืมเรือแกได้ยังอะน้อง
เรือปลา เรือปลาไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วเรือกำน้อยแล้ว
อืม เห็นที่จอดอยู่เท่าว่าเหยียบเหยียบเบาๆนี่นะ
อืมจอดนี่ไม่รู้กี่ปีแล้วจอดนี่
เอานั้นนั้นจอดตุ่มไว้ปะเนี่ยนะ
นั่นเลย
อืม ถึงเรือขึ้นปลาทีนี้ก็ไม่ค่อยมาขึ้นแล้วไปขึ้น
ไม่มีไม่มีเลยไม่ใจไม่ค่อยมาขึ้น
อ๋อ มันไปขึ้นได้ไหมน่ะนะ
มันเรือ กันวัด ก่อนมาจอดมากันเนาะ
อืม ออกไปแล้วมันการตุ้นนี่นะ
ไม่ไหวเร็ว
อืม
เขาเข้มงวด
อ๋อ
จอดมา
เท่าแกการตุ้นมานะ
ตั้งแต่เล็กไหนหัวก็พอได้ได้ขาหัวขาได้มั่ง ได้อยู่ไหนวัน ไปตั้งอื่นเป็นเร็วไม่ไหวออกเรือปานนี้
มันไม่มีตัวกันนักปีนะไว้
นั่นเลย นั่นเลย
อืม ยอมจอดว่านะไม่เจ๊งไปเลยว่านี่นะ
อืม
ข้าวข้าวคุก ตลาดนั่นเอง
ด้วยเชื่อนะจากเมืองที่เคย
เขาบังคับดู
อืม
ออกกี่เดือนออกกี่วันเข้ากี่วัน
อืม
ถ้าหมายความว่าเขาให้หยุดก็ต้องหยุดอ่ะ
อืม
ถ้าคุณออกมันแต่แรกมันไม่ได้เขาจับเขายึดหมดแหละ เรือที่ว่าจอดจอดที่ยึดออกไม่ได้
อืม นี่เรือที่วิ่งอยู่นี่เรือท่องเที่ยวหรือเรือเทศบาลไม่รู้นะ
เทศบาลเทศบาล
เทศบาล
อืมนี่ว่างนี้ยังมีแพไหมล่ะ
แพไม่มีแล้วแต่มีเรือเรือบินน้ำตรงนู้นนั่นแหละตรงที่แพวิ่งเมื่อก่อนนั่นแหละ
แพ อ๋อ อ๋อ
เมื่อก่อนนะมันมีรถลงได้เดี๋ยวนี้รถ
แพของเทศบาลหยุดไปเลยเหรอ
ของเทศบาลเหมือนกัน
ของเทศบาลมี
อ๋อ
แต่มันลงได้แค่มอไซค์แต่รถใหญ่เขาวิ่งสะพานแล้ว
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ห้องมือปาน ปานยังเหรอน้อง ก็ก็กามปานอยู่บ้าน
ข้ามสะพานแล้ว
อืมอืมอืม เมื่อก่อนอะไรมันก็คึกคักไปหมดนี้นะโดยเฉพาะขายของแต่นี้นะ
ถ้ามีแพใช่ไหมแล้วพอที่วิ่งไม่มีสะพานเดี๋ยวนี้มีสะพานรถก็ไปทางสะพาน
อืม อืมอืมอืม ครับ ท่านผู้ชมครับเรือลำนี้เป็นของเทศบาลเมืองปากพนังนะครับ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกว่า เรือลำนี้แหละครับที่พอของเด่นปากพนังนะครับขับจน เกษียณอายุราชการนะครับเราก็โชคดีที่ได้บันทึกเทป นี่ชุดมาหอยนี่ถึงรับมาจากไหนนี่
บันทึกเรือลำนี้ไว้นะครับ
หอยนี่รับมาจากไหนอ่ะ
นคร
อ๋อจากนครไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นเรือจากปากพนังนี่ไม่ใช่มีนี่นะ
แล้วเรือลากที่ไหนมันมีอะลากหอยไม่มีแล้วก็มันขึ้นปากคอนแล้วไงแพเดี๋ยวนี้มันอยู่ฝั่งนู้นทั้งนั้น
เออ อ๋อแล้วหอยพวกนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืมเมื่อก่อนเป็นสินค้าออกจากปากพนังไปขายที่อื่น ตอนนี้ปากพนังสั่งจากที่อื่นมา
ไม่ไม่ของปากของคอนแล้วนี่แหละ
เออใช่นะเข้าใจ
มันจะปากคอนปาก
ได้แหละ
คลองปากนั่งคอนกับแห่งเดียวกันแต่ว่าต้องไปรับมาจากคอน
อืมอืม
แม่ค้าคนกลางเขาอยู่นู่นล่ะ
ครับ นี่หอยอะไรนี่
ไอ้พง
อืม
ป้านี่ ตึ้ง ตัวเช้า
นี่เรือลำนี้นะครับพี่ปอกองเด่นปากพนังเป็นคนขับ
ไปรถไฟพรุ่งนี้
จนเกษียณ
แป๊บนึงพรุ่งนี้
โอเคขับอยู่หลายปีนะเรือลำนี้นะ
ถ้า
เฮ้ย
เอา
โชคดีจังผมได้ถ่ายเรือลำนี้ไว้ด้วย
ช่วยเวฟแบบ ช่วยเวฟดีกว่า ถ้าแห้งกินไม่ได้ แดดเดียวเนี่ยอะไรกว่านี้
มันเนี่ยตั้งแต่แค่แค่ตรงนู้นสักนิดนึงนะ
ได้ได้ได้
ถึงเกี่ยวโมงแล้วกันนั้น เออเออแต่บอกว่าบางบางมันพัดนะตั้งแต่
ไม่ได้บางบางนี้โต ยายหน้าเรงยายตึงบางก็ยายบางปลิ้มเลย
ครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวปากพนังนะครับที่ทำมาหากินกับการประมงกับ แม่ค้าเป็นคนพูดเองนะครับว่าปัจจุบันนี้ เรือหาปลาก็ไปขึ้นที่ปากคอนแล้วครับคนปากนังจะกินปลาน้ำเค็มก็ต้องไปรับมาจากปากคอนครับ ก็เล่เบี้ยวกันแล้วว่ามันแต่คนละทิศคนละทางเลยครับ ครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของในตลาดปากพนังนะครับขอบคุณทุกท่านที่แล้วกับที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ แลกกันจนจบนะครับนี่คือคลิปปากพนังนะครับพบกันไหมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ข้อได้รับความขอบคุณนะครับจากผมอาจารย์เดิมครับ